นะครับติดเครื่องครั้งแรกนะครับหลังจากประกอบยกเครื่องเข้ากับตัวรถนะครับ ตัวนี้สกูปปี้นะครับหัวฉีด นะครับดาวเกตใส่คาบู นะครับระบบน้ำมันต่ออย่างนี้ ครับเผื่อใคร อยากจะนำไปเรียนแบบ ไม่ว่ากันนะครับนี่นะครับ ส่วนหัวฉีดนะครับอุดทิ้ง เห็นไหมฮะ หาอะไรมาอุดไว้ไม่ให้อากาศรั่วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ติดง่ายนะครับ นี่คือยังไม่ได้ต่อสายคันเร่งนะครับอันนี้ทดสอบดูก่อนว่ามันติดใช้งานขนาดไหนครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ลูกเร่งนะครับถ้าใส่ลูกเร่งก็ ส่วนไฟก็ ต้องโชว์หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากให้ไฟโชว์ก็ ถอดหลอดไฟออกได้ครับ นี่เราก็จะเป็นรถคาบูแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเจาะถังน้ำมันให้มันเสียรูปทรงนะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวประกอบเสร็จเก็บความรายละเอียดนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ